สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สิบ เลขฮิต OKล็อตเตอรี่ หนึ่ง สาม ห้า เก้า แปด เก้า ห้า แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สาม หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม เลขชุดสองตัว เก้า หก เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน หก เก้า นำ OKล็อตเตอรี่ เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันเจ็ดชุด หนึ่ง สาม ห้า เก้า แปด เก้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง สาม หก หนึ่ง สำหรับ หก หนึ่ง ของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เป็น หนึ่ง หก และชุดตัวเลขของ OKล็อตเตอรี่ ที่ไม่ชนกับแม่ทำเนียน ห้า แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ